มื้อนี้มาขนขี้ไก่ ว้าว ขี้ไก่หกร้อยสอบจ้า จุกจุก เมื่อย <laughs> ว้าว
พากันขึ้นขี้ไก่ นี่ขี้ไก่หกร้อยสอบพากันเอาขึ้นรถ ขึ้นรถไถเสร็จแล้วก็เอามาขึ้นรถใหญ่ รถไถได้สองร้อยกว่าสอบ รถใหญ่คันนี้อาจสิได้ร้อยกว่าสอบนะจ้า นี่ฟ้าวขึ้นไปเลยเพราะว่าย้านฝนตก ฝนกำลังจะมา แบบเมื่อยนี่ ไอ้มามดมา ผ่านมาก็เลยมายกซอยจ้า แบบดี โพู้นแข็งแรงคือหยังนี่เด้อ โพดแล้ว แข็งแรงมากๆเลยจ้า คุณหมามด เนี่ยหมามดยกเป็นคนสุดท้ายเพราะว่าให้เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมายกซอยจ้า นี่ก็เดินทางไปเลยไปป่าปามเอาไปไว้ป่าปาม
มา มาแบบทุลักทุเล เอามาไว้ในสวนปาล์ม มาแล้ว กำลังมาอีกคันหนึ่ง
นี่จ้า ส่วนหนึ่งก็สิเอาไว้ในเถียงเนาะ แบบว่าย้านฝนตกห่ำมันจ้ะ ส่วนหนึ่งก็เอาไว้ในเถียง แล้วก็ ลงไว้ โอ้โห ร้อยกว่าสอบเลย เอาไว้ในนี้เนาะค่ะ แบบเร่งรีบ เพราะว่าฝนกำลังสิมา ฟ้าวๆกันเลย อันนี้ก็ยืนนับนำเนาะค่ะ เพราะว่า มันย้านมันบ่ครบ เพราะว่านับผิดนับถูกตอนแรกเนาะ ก็เลยได้นับใหม่ นี่ครั้งนี้นับใหม่ นับแบบเร็วเลยจ้า ร้อยกว่าสอบ พอดีเลย
เริ่มต้นรถไถได้บัดนี้ หนึ่ง สอง
ตอนนี้ก็ลงรถไถแล้วจ้า รถไถคันนี้ก็ประมาณสองร้อยกว่าสอบจ้า ลงแบบรีบร้อนเลย ไปเลย นี่ ขี่รถไถแล้วก็ถิ่มลงไปเลยนะจ้า ไคแน่แต่เราถิ่มลงง่ายนี่ ถิ่มลงถิ่มลงไปเลย นี่ พ่อเลาเป็นผู้ขึ้นเนาะ แล้วก็อ้ายเทนเป็นผู้ขับ แล้วก็เบอร์จูเป็นผู้ย่าง ย่างนำก้น ย่างนำก้นรถจ้า นี่ ประมาณสองร้อยสอบ ช่วงนี้เนาะค่ะ ราคาของขี้ไก่ก็อยู่ประมาณสอบละยี่สิบสี่ แต่ว่าอีกนิดหน่อยนี่ก็จะขึ้นแพงกว่าเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้สิแล้วเนาะค่ะ ถือว่าลงไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว อ่า รวมนี่ก็จะแบบสาหัสแล้ว เริ่มเมื่อยแล้ว เริ่มล้าแล้วเนาะ คันนี้ คันที่สอง แต่ว่าก็ยังเหลืออีกอยู่เนาะ เราสิได้ฟ้าวลงแล้วก็สิได้ไปขนขึ้นรถอีก เพื่อจะไปไว้อีกหม้องหนึ่งเนาะจ้ะ ช่วงนี้เนาะค่ะ ราคาปาล์มเราก็สิอยู่ประมาณ เอ่อ สามบาทสี่บาทเนาะ ก็ถือว่าราคาบ่ดีเท่าปีกาย ปีกายนี้ได้แปดบาท ปีนี้ได้น้อย ถือว่าราคาถูกมากมากเลยนะคะปีนี้ แต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเนาะ ตอนนี้เป็นหน้าฝนเนาะค่ะ ก็ใส่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยได้ เป็นอันนี้เราจะใส่แค่ปีละครั้งเนาะ แบบว่าลดต้นทุนนิดนึง เพราะว่าปีนี้ราคามันก็บ่ค่อยดี ราคามันอยู่สามบาท ก็เลยลดต้นทุนนิดนึง ก็เลยใส่แค่ ใส่แค่ครั้งเดียว แต่ว่ารอบ รอบมื้อก่อนนี่ตัดนะคะ ก็จะได้ประมาณเกือบสามตัน ประมาณสามตัน แต่ว่าต้นปาล์มเรามัน มันบ่ค่อยมีคุณภาพ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเรากล้าพันธุ์เองเนาะ ถ้าไผสิปลูกปาล์มก็ซื้อพันธุ์ดีดีมาลง คุ้มค่าแน่นอนจ้ะ ปาล์มกับยางราคาจะถือว่าคนละแบบเนาะ ถ้าปาล์มเนี่ยเราจะสิบห้ามื้อตัดเทื่อหนึ่ง ปลูกเนาะค่ะก็จะประมาณสามปีก็เริ่มเห็นผลแล้ว แต่ว่ายางนี่จะประมาณ เอ่อ เจ็ดปีเราจั่งจะกรีดได้ แต่ว่าปาล์มนี่สามปีเราก็เริ่มจะมีผลเล็กเล็กน้อยน้อยให้เราได้
สองร้อยสิบสาม สองร้อยสิบสาม
ปาล์มเนาะค่ะ ถ้าปีใดราคาดีนี่ก็ได้คุ้มค่า ปีละแปดบาท ว่างหั้นเพิ่นคำนวณเหมือนจะได้แสนกว่าเนาะ แต่ว่าก็ยางก็ได้หลายคือกันเนาะ แต่ว่าก็ต้องปลูกหลายหลายก็จั่งสิได้หลาย ถามว่ายางกับปาล์มก็มันก็ดีคนละแบบ ปาล์มนะคะเราสามารถเฮ็ดกลางวันได้ก็คือสิบห้ามื้อเราก็ไปตัดเอาผลมัน แต่ว่ายางนี่คือเราก็ต้องกรีดทุกมื้อ ถ้าเกิดมื้อใดฝนตกเราก็บ่ได้ไปกรีดมันก็ขาดรายได้ แต่ว่าปาล์มนี่มันก็ผลผลิตมันก็จะมีตลอดก็คือประมาณสิบห้าวันตัดครั้ง ช่วงหน้าฝนนี่จะออกแบบหลาย แต่ว่าช่วงหน้าแล้งแล้งบ้านเรามันแห้งแล้งเนาะ ก็จะออกน้อยนิดนึงเนาะ ก็ถือว่าก็พอได้ค่ารถค่าน้ำมันอยู่ ถามว่าช่วงหน้าแล้งนี่มันก็แล้งเนาะ เราก็ได้น้อย ก็มีการตัดแต่งกิ่งปาล์ม แล้วก็ยางเราก็มีใส่ปุ๋ย ก็ให้เปรียบเทียบระหว่างยางกับปาล์มก็ดีคนละแบบเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ทุกคนก็ให้ฝากติดตามคลิปนี้นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ติดตามช่องและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะทำคลิปให้มันดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ คลิปมื้อนี้ก็มีไปเก็บดอกกระเจียวนำ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายลงเนาะ เพราะว่าเมื่อย ลง ลงขี้ไก่ขึ้นขี้ไก่สองรอบมันละเมื่อย ก็เลยไปเก็บมาซื่อๆเนาะค่ะ ได้อยู่สี่มัด แต่ว่าเดี๋ยวลงภาพให้ดูถ่ายภาพไว้ เพราะว่าเอามาขาย ขายได้มัดละสิบบาทเนาะค่ะ แต่ถือว่าดอกจูมดอกงาม บ้านเราก็ เราก็อยากกินดอกงามๆ เพิ่นก็ได้กินดอกงามๆ เราก็เลยเอามาขายเนาะ อ่า จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาไปเอาขี้ไก่ไปลงแบบเมื่อยๆจุกๆกันเลย อ่า คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แล้วเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมติชมได้ แต่ว่าติชมอย่างสร้างสรรค์เนาะ เป็นกำลังใจให้กันจะดีกว่านะคะ เป็นกำลังใจให้กันเพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ จั่งใดผิดพลาดประการใดก็ค่อยๆเว้ากันเด้อ ให้กำลังใจกันเนาะ อาจ้า คลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ละเนาะ มื้อหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังอีกอะ ก็ติดตามไว้นะจ้า อาไปละจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สาวอีสานซำน้อย Channel